สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็ติดตามเพจ SCSS แล้วก็ YouTube Channel Share Dream and Smile นะครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมเผยแพร่บนเพจ SCSS ที่มาพร้อมกับเสียงของผมเองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็จะมีเป็น live stream เกม อยู่ 4-5 คลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับความตั้งใจผมก็จะมาแชร์ trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้ Mouse การ setting Mouse นะครับ ก็คือการตั้งค่า Mouse บน Windows 10 นะครับผม สำหรับหลายๆคนนะครับผมที่มีปัญหา เรื่องของตัว pointer Mouse นะครับ อาจจะเคลื่อนไหวไม่ได้ดั่งใจนะครับ หรือว่า บางทีอยากจะให้มัน ช้ากว่า หรือว่า เร็วกว่าที่เป็นปัจจุบันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปหา ต้องไปตั้งค่าตรงไหนจะหาได้อย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ เกี่ยวกับการตั้งค่า Mouse บน Windows 10 นะครับผม ในส่วนของการตั้งค่า Mouse บน Windows 10 นั้นนะครับ เราสามารถหาได้ จาก เมนูบน Control Panel นะครับ ซึ่งการที่จะเข้า ในหน้าของ Control Panel นะครับ เราก็มาเลือกตรง Type here to search ตรงนี้นะครับผม เราก็มาเลือก พิมพ์ Control Panel นะครับผม CON ตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วครับว่ามันจะขึ้นมาละ เป็น Control Panel นะครับผม เราก็คลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างที่เป็น All Control Panel Items นะครับผม ในนี้ก็จะมี เมนูมากมายนะครับให้เราเซต ซึ่งวันต่อๆไปผมก็อาจจะมานำเสนอบางเมนูที่เห็นว่า มันมีความจำเป็นหรือว่า ผู้ใช้งานคอม พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยบางครั้งอาจจะต้องใช้นะครับ ผมก็อาจจะมานำเสนอจะพยายามมานำเสนอนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็จะโฟกัสที่เมนูที่เป็น Mouse นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมคีย์บอร์ดแล้วก็ Mouse ทีนี้บางครั้งนะครับ ถ้าสมมุติเราคลิก Control Panel ขึ้นมาแล้วอ่ะหน้าต่างมันไม่เหมือนหน้านี้นะครับ อาจจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม หรือว่า เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับผม ตัวเมนู Mouse ก็จะยังอยู่ในนี้เหมือนเดิมนะครับ หลายคนอาจจะเปิดมาแล้วหน้า default เป็นหน้า category นะครับ หาเมนู Mouse ไม่เจอ ก็จะมองว่าไม่เห็นจะมี Mouse เลย ก็ให้มาเลือกตรง View by แล้วก็มาเลือกเป็น small icon นะครับผม ก็เราก็จะเห็นเมนู Mouse แล้วนะครับ สำหรับการตั้งค่าเราก็คลิกซ้ายที่เมนู Mouse นะครับ ก็จะขึ้นหน้า Mouse Properties นะครับผม หน้า Mouse Property ตัวนี้ก็จะมีการตั้งค่าหลาย ๆ อย่างให้เราตั้ง อันดับแรกก็คือเวลาเราดับเบิลคลิกจะให้มันเอฟเฟกเร็วหรือช้านะครับ เราก็สามารถมาเลือกตรง speed เนี่ยเลือกเป็น fast หรือว่าเป็น slow ได้ ส่วนที่ 2 นะครับ จะเป็นตัว pointer นะครับผม pointer ตัวนี้ก็คือ เราสามารถเปลี่ยนหน้าตาตัว pointer เนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้มันเป็นยังไง เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ส่วนที่ 3 pointer option นะครับผม pointer option ตัวนี้ก็คือ ที่ผมต้องการจะนำเสนอวันนี้นะครับ ก็คือการขยับของตัว pointer ให้เร็วให้ช้านะครับ ก็จะอยู่ในเมนู motion ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เราก็จะสามารถเลือกได้นะครับ ในส่วนของ View กับ Hardware เนี่ยผมอาจจะข้ามไปนะครับ เพราะเราอาจจะไม่ได้โฟกัสในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ Pointer Option แล้วก็ในเรื่องของ Button ซะมากกว่านะครับ อันนี้ผมมีเสริมนิดนึงนะครับผมเรื่องของ Button Configuration นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะบอกว่า switch primary and secondary button นะครับผม ความหมายตรงนี้ก็หมายความว่าปกติ Mouse ที่เราได้มาเวลาเราคลิกซ้ายมันก็คือคลิกซ้าย ก็คือคลิกซ้ายเลือกสิ่งที่เราต้องการนะครับผม คลิกขวาก็คือเวลาที่เราอยากจะเลือกสิ่งนั้นแต่เราอยากจะทำอย่างอื่น อย่างเช่น ผมเลือกตรงโครมตรงนี้ ถ้าผมคลิกซ้าย ผมก็จะเลือกตรงโครม ถ้าผมดับเบิลคลิกมันก็จะเปิดขึ้นมา แต่ถ้าผมคลิกขวาตรงนี้มันก็จะขึ้นมาละ ว่าผมอยากทำอะไรกับมัน ครับผมมันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถามว่าเขามีสวิตช์ตรงนี้เพื่ออะไร มันจะเป็นบางกรณีสำหรับคนที่ถนัดมือข้างซ้ายนะครับผม ก็คืออย่างตัวผมเองเนี่ยผมถนัดมือขวา ผมก็จะใช้นิ้วชี้ผมคลิกด้านซ้ายนะ Mouse ซ้ายก็จะเป็นคลิกซ้าย แต่ถ้าสมมุติเราถนัดด้านซ้าย แล้วเราต้องใช้นิ้วชี้ในการคลิกซ้าย เราก็จะจับ Mouse ไม่สะดวกนะครับ หรือว่าถ้าเราจะจับ Mouse เหมือนกับคนที่ถนัดขวา เราก็จะต้องใช้นิ้วกลางในการคลิกซ้ายแทนนะครับ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะรู้สึกขัดขัดก็เลยมีเซตตัวนี้ขึ้นมานะครับสำหรับช่วยคนที่ถนัดด้านซ้ายนะครับผม เมื่อเราเลือก pointer speed ได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะครับผมเราก็กด apply นะครับ pointer ก็จะเปลี่ยนมาที่ ตามที่เราต้องการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ จะมี trick อีก trick หนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์ให้กับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็คือการ ตั้ง Auto Shutdown บนคอมพิวเตอร์ Windows 10 นะครับ จริงๆ Windows 7 ก็ทำได้นะครับผม การตั้ง Auto Shutdown ก็คือ เวลาที่เราต้องการจะเปิดคอมไว้ แต่เราอาจจะไม่อยู่บ้าน หรือว่าเราอาจจะเปิดทิ้งไว้ เปิดหนังไว้ดู แล้วก็เราต้องการที่จะนอนโดยที่ให้คอมมันปิดเองนะครับ ก็จะมี command ที่เรียกว่า shutdown นะครับ ก็เราสามารถเซตได้ง่าย ๆเลยนะครับผม โดยที่เราก็มาที่ ปุ่ม Search เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ พิมพ์คำว่า shutdown นะครับ ตามด้วยลบ s นะครับ ลบ t นะครับ แล้วก็ตามด้วยระยะเวลา ระยะเวลาตรงนี้จะคิดเป็นวินาทีนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะ เซตไว้ที่ 1 ชั่วโมงก็คือ 60 นาทีนะครับ ก็ผมก็จะเอา 60 นาทีเนี่ยคูณ 60 วิก็จะเท่ากับ 3,600 วินาทีนะครับ ผมก็ enter ไป ตรง ก็จะมี pop up ขึ้นมาด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นบอกว่า Windows will shut down in 60 minutes ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยจะ shut down ใน 60 นาทีนะครับ เราระหว่างนี้เราก็อาจจะเปิดเพลงเปิดหนังอะไรดูก็ได้ หรือว่าเราจะออกไปข้างนอกก็ปล่อยทิ้งไว้สักพัก พอถึง 1 ชั่วโมงคอมของเราก็จะ shutdown เองนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ cancel นะครับผม เราก็มาเลือก เหมือนเดิมครับ พิมพ์ command เดิม shutdown แล้วก็ลบ a นะครับ แค่นี้ครับผม ตรง pop up นี้ก็จะขึ้นมาว่า the scheduled shutdown has been cancelled ครับผมก็คือ ที่เราตั้ง auto shutdown ไว้ก็ถูก cancel จะถูก cancel ไปแล้วนะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็ มี trick เล็กๆ น้อยๆ มาฝากนะครับ ก็หวังว่าพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ จะถูกใจนะครับผม ในวันต่อๆไปผมก็จะพยายามนำ trick เล็กๆ น้อยๆ เนี่ยครับ มาแชร์ให้กับ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคน ได้ รับชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ